안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง member จาก aespa นะครับนั่นก็คือ GISELLE นั่นเอง หลังจากที่ GISELLE เนี่ยปรากฏตัวนะครับในงานร่วมกันกับสาวๆ aespa มีประเด็นเกิดขึ้นนะครับให้ชาวเนติเซนเกาหลีเขาพูดถึงกันแล้วก็นำไปตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้วงรุ่นพี่ร่วมค่ายก็โดนไป 1 คนนะครับก็คือจอยจาก Red Velvet ซึ่งชาวเน็ตเกาหลีใต้เนี่ยเขาได้มีการสังเกตแล้วก็ตั้งข้อสงสัยว่าจอยนั้นเนี่ยทำศัลยกรรมตามาหรือเปล่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเหมือนทำตา 2 ชั้นนะครับครั้งนี้ GISELLE ได้รับจาก Red Velvet เนี่ยก็โดนตั้งคำถามขึ้นมาด้วยเมื่อชาวเนติเซนเนี่ยจับสังเกตเห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับบริเวณตาของ GISELLE นั่นเองที่ดูมี 2 ชั้นนะครับหนาขึ้นกว่าเดิม แล้วดวงตาเนี่ยก็ดูหวานกว่าปกติด้วยนะครับปกติ GISELLE จะเป็นคนที่หน้าหวานอยู่แล้วตาหวานอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ยดูแปลกไปเพราะว่าดวงตาดูโตขึ้นกลมขึ้นมากกว่าเดิม แล้วก็หวานมากขึ้น ชาวเคเน็ตเนี่ยเขาก็เลยรวบรวมรูปภาพของ GISELLE นะครับที่เป็นรูปภาพในปัจจุบันจากการออกงานเนี่ยมาแปะๆกันแล้วก็ถามกันว่าสังเกตเห็นเหมือนกันไหม GISELLE เนี่ยมีเปลือกตาที่หนาขึ้น ตา 2 ชั้นใหญ่ขึ้นกว่าเดิม และดูเหมือนจะเป็นการทำศัลยกรรมหรือเปล่า หลังจากที่มีกระทู้เกิดขึ้นนะครับชาวเน็ตหลายๆ คนเนี่ยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น บางคนบอกว่าไม่ได้ทำหรอก บางคนบอกว่าน่าจะมีการแต่งหน้าที่เปลี่ยนไปจากเดิม อาจจะเปลี่ยน makeup stylist หรือเปล่า หรือว่าอยากให้ลุคนี้ดูหวานขึ้นก็เลยติดตา 2 ชั้นไหม แต่บางคนก็บอกว่าน่าจะมีการทำเพิ่มเติมแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไร ตาของ GISELLE สวยอยู่แล้ว พอทำแบบนี้แล้วก็ดูหวานขึ้น เปลี่ยนลุคไปเลย ถ้าหากเปลี่ยนทรงผมเนี่ย GISELLE จะดูแบบว่าหวานละมุนเลยนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์นะครับจากชาวเน็ตเนี่ยที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกันบางคนก็บอกว่าแบบเก่าเนี่ยดูดีกว่า GISELLE ไม่น่าทำตาเลย บางคนก็บอกว่าเธอนั้นไม่เหมาะกับตาสองชั้นหนาๆแบบนี้ และก็มีที่บอกว่าไม่นะตอนนั้นเธอดูมีเสน่ห์มาก ตอนนี้เหมือนคนทั่วไป บางคนก็บอกว่าเปลือกตาเนี่ยหนาเกิน ถ้ากรีดให้บางกว่านี้อีกนิดจะสวย แต่ก็ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่า GISELLE หวานขึ้นมากๆ อยากเห็น aespa ปรับลุคทุกคนให้เป็นแบบการ comeback เหมือนสาวสวนดอกไม้ และก็มีนะครับที่บอกว่าไม่ผิดเลยถ้าหาก GISELLE จะทำ เพราะถ้าเธอมั่นใจขึ้น เชื่อว่าจะส่งผลต่อการแสดงบนเวทีแน่นอน เราจะได้เห็น GISELLE ในลุคใหม่และ inner ที่มั่นใจขึ้นมากกว่าเดิม มากมายหลากหลายความคิดเห็นนะครับ และทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้คิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ก็เม้นมาคุยกันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ 안녕.